แล้วทำไมคนเฒ่าถึงหกล้มบ่อยกว่าคนหนุ่มค่าพี่หมอ น้องนี่ต้องเป็นคนเมืองแน่ๆเลย อันนี้น่าสนใจครับ เพราะถ้าเรารู้เนี่ยเราจะป้องกันคนเฒ่าล้มได้ มันก็มีทั้งปัจจัยภายนอกภายในนะ ภายนอกก็อย่างเช่น พื้นลื่น พื้นห้องน้ำเปียกน้ำ บ้านมืด ไฟน้อยเกิน บ้านมีบันไดมีทางต่างระดับเยอะ คนเฒ่าก็ล้มง่ายประมาณนี้นะครับ ส่วนปัจจัยภายในเนี่ยเยอะเลย หนึ่ง สายตา คนเฒ่าเนี่ยสายตาสั้นบ้าง สายตายาวบ้าง เป็นต้อกระจกต้อหินบ้าง มองไม่ชัดครับ เดินสะดุดเดินชนทุกอย่างในบ้านได้หมด สอง ระบบทางเดินปัสสาวะ เป็นไงครับคนเฒ่า ฉี่บ่อย กั้นฉี่ไม่อยู่ลุกขึ้นไปฉี่บ่อยตอนกลางคืน ถ้าปัจจัยภายนอกเอื้อต่อการล้มก็จะล้มได้ง่ายครับ สาม โรคสมองบางชนิด เช่นสโตรกทำให้แขนขาอ่อนแรง หรือพาร์กินสันมีอาการสั่นเดินลำบาก มีความเสี่ยงต่อการล้มสูงมากครับ สี่ กินยาบางตัวอยู่ เช่นยาลดความดัน ยานอนหลับ ยาต้านซึมเศร้า ทำให้ความดันต่ำบ้าง ง่วงซึมบ้าง หน้ามืดล้มง่ายครับ แล้วก็สุดท้ายข้อที่ห้า กล้ามเนื้อและข้อต่อซึ่งใช้ในการทรงตัวเนี่ยไม่แข็งแรง คนเฒ่าพอลื่นปุ๊บทรงตัวไม่อยู่ครับ ล้มง่ายเลย แล้วกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมีผลทางอ้อมทำให้กระดูกพรุนง่ายขึ้นด้วยครับ พอล้มทีหนึ่งเนี่ยโอกาสที่กระดูกจะหักก็จะสูงมาก และพี่หมอเคยเล่าไปแล้วใช่ไหมว่าภาวะแทรกซ้อนไม่ดีเลย มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยที่พี่หมอบอก ควรให้คนเฒ่าออกกำลังกายอย่างถูกต้อง แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินให้ท่านด้วยนะครับ สารอาหารที่สำคัญมากเลยคือโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโน ซึ่งคนที่ศึกษากรดอะมิโนมาเป็นร้อยปี แบบว่าเชี่ยวชาญมากคือใครรู้ไหมครับอายิโนโมโตะ เขาบอกว่ากรดอะมิโนที่สำคัญมากในคนเฒ่าคือลิวซีน ลิวซีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนชนิดจำเป็นครับ ก็คือเราสร้างเองไม่ได้ต้องกินเข้าไป กินจากไหนได้บ้าง พืชตระกูลถั่วลูก นอกนั้นยังเจอในข้าวกล้อง ข้าวโพดเหลือง จมูกข้าวสาลี แล้วก็รำข้าว สัตว์ชนิดไหนที่กินพืชพวกนี้ในเนื้อก็จะมีลิวซีนเยอะด้วย และโปรตีนที่สกัดจากถั่วเหลืองเนี่ยจะมีลิวซีนมากที่สุดครับ ลิวซีนเนี่ยช่วยฟื้นฟูและก็สร้างกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรง สลายยากขึ้น นอกจากนั้นลิวซีนยังไปกระตุ้นสมอง เพื่อเพิ่มกำลังให้กล้ามเนื้อ แถมยังกระตุ้นให้มีการหลั่ง growth hormone ด้วยนะครับ ถือว่าจำเป็นกับทุกๆวัยเลย โดยเฉพาะคนเฒ่า เออ แล้วตอนนี้ทางอายิโนโมโตะเขามีแคมเปญ Life Full of Amino Acids ชีวิตหมุนรอบกรดอะมิโนครับ เขาอยากให้คนไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับกรดอะมิโนรอบตัวเรามากขึ้น จะได้เอาไว้ใช้ดูแลตัวเอง แล้วก็ใช้ดูแลคนที่บ้านเราได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ